หลังออกจากวัดเจดีย์เราก็เดินทางกันต่อ ไปที่อำเภอท่าศาลา เพื่อพักค้างคืนกันที่นั่น สำหรับ EP ที่ 2 ก็ขอจบลงไปพร้อมกับภาพวิวและภาพอาหารทะเล ที่มีราคาที่ทำให้พวกเราแปลกใจมาก อย่าลืมติดตามกันต่อใน EP ที่ 3 นะครับ หากชื่นชอบถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องตาแป๊ะด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ